สวัสดีครับ พบกับช่อง FOTTORNEWS นะครับ เป็นช่องที่รายงานเหตุการณ์อยู่ต่างประเทศนะครับ พบกันวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับวันนี้ก็มีหัวข้อที่ว่า โควิดเดลต้าพลัสโผล่ที่สปป.ลาว เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ้างถึงกระทรวงสาธารณสุขลาวเปิดเผยว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อเกิดโรคโควิด สองพันสิบเก้า ที่แพร่กระจายในนครหลวงเวียงจันทร์ของประเทศลาวนะคือเชื้อไวรัสโควิดชนิดสายพันธุ์ สายพันธุ์เดลต้าพลัส ส่วนนายรัตนชัยเพชรสุวรรณ อธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อกระทรวงสาธารณสุขของประเทศลาว แถลงว่า ลาวตรวจพบผู้ป่วยจากต่างประเทศเพิ่มอีก ห้าสิบสอง ราย และผู้ป่วยติดเชื้อในท้องถิ่นเพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้มีผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า รายแล้ว นายรัตนชัยเปิดเผยต่อไปอีกว่า กรุงเวียงจันทร์รายงานกรณีการระบาดภายในชุมชนเพิ่มต่อเนื่อง โดยมีการยืนยันการพบสายพันธุ์เดลต้าพลัส ซึ่งกลายพันธุ์มาจากสายพันธุ์เดลต้า และสามารถแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วในกลุ่มผู้ตรวจโควิด สองพันสิบเก้า เป็นบวก ทั้งนี้เวียงจันทร์ตรวจพบผู้ป่วยโควิด สองพันสิบเก้า เพิ่มสูงอย่างมาก จากกรณีมีการระบาดที่โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง ทำให้ทางการตัดสินใจประกาศล็อกดาวน์เมืองหลวงเต็มรูปแบบตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยเหตุนี้ปัจจุบันนี้ลาวมีผู้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า สะสมแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ราย และผู้เสียชีวิตจากโควิด สองพันสิบเก้า สิบหก ราย เมื่อนับรวมถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะจำนวนผู้ป่วยหายดีและออกจากโรงพยาบาลรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย อันนั้นเป็นเดลต้าพลัสโผล่ที่สปป.ลาวนะครับ จาก FOTTORNEWS เป็นผู้รายงานครับ สวัสดีครับ